มีใครเคยกินบ้างไหมครับ นี่คือลูกชมพู่น้ำดอกไม้ เป็นผลไม้ที่หากินได้ยากมาก ลักษณะของชมพู่น้ำดอกไม้มีสีเหลือง และมีกลิ่นที่หอมมาก ทุกครั้งที่ก่อนจะกินผมต้องเอามาดมก่อน รสชาติจะออกหวานๆและกรอบๆ ยิ่งกัดกินก็ยิ่งมีกลิ่นหอม เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมหวาน ชมพู่น้ำดอกไม้ เป็นผลไม้มีความคล้ายชมพู่มะเหมี่ยวมาก และมีผลเล็กกว่าชมพู่มะเหมี่ยว มีผลสีเหลืองปนสีเขียว และมีกลิ่นที่หอมมาก ชมพู่น้ำดอกไม้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ชมพู่ป่าหรือชมพู่โบราณ ซึ่งสมัยนี้มีให้กินน้อยมากเพราะค่อนข้างที่จะหายาก และมีราคาขายที่ค่อนข้างจะสูง ซึ่งได้กินครั้งนี้บอกเลยว่าประทับใจมาก หวานกรอบอร่อย ยิ่งกินก็ยิ่งหอม ไหนเพื่อนๆคนไหนเคยกินชมพู่น้ำดอกไม้ไหนลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็จะมารีวิวลูกชมพู่น้ำดอกไม้นะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชมพู่ป่าหรือว่าชมพู่โบราณนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ ลูกมันคล้ายๆกับลูกมะเหมี่ยวนะครับ แต่ลูกมันจะมีเล็กกว่า แล้วก็มีสีเหลืองผิวเรียบนะครับ เมื่อเอามาดมครับ กลิ่นหอมมากกัน หอมเหมือนน้ำหอมอะทุกคน เดี๋ยวจะกัดกินให้ดูนะครับ มันจะหวานๆ แล้วก็กรอบๆ มีเม็ดข้างในด้วยครับ สไตล์เนื้อเหมือนมะเหมี่ยวครับ แต่ว่านี่จะหวานกว่า คนหอมมากเลยครับ ยิ่งเคี้ยวยิ่งหอมอ่ะ เหมือนกินน้ำหอมเลยอ่ะ หอมมากทุกคน ชมพู่น้ำดอกไม้ เคยกินกันบ้างไหมครับ เหมือนกินน้ำหอมแล้วครับทุกคน ข้างในนี่ครับ นี่คือเมล็ดของมันนะครับ กินไปดมไปคน หอมมาก